สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอบวุ้นเส้นลาวกันนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำง่ายๆ อร่อยแซ่บแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับเมนูนี้จริงๆไม่ได้มีทั่วไปนะครับเราไปเจอที่ร้านอาหารแล้วเราเห็นว่ามันอร่อยน่าสนใจดีก็เลยเอามาลองทำ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับเริ่มจากวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบก็จะมีเนี่ยนะครับเราใช้ ตัว น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ นะครับน้ำเปล่าประมาณห้าช้อนโต๊ะนะครับ พริกป่นเผ็ดตามชอบอันนี้เราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมข้าวคั่วครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผงปรุงรสนะครับรสไก่หรือรสหมูก็ได้นะครับผมปลายช้อนนะครับผม แล้วก็ตัวอันนี้เป็นไส้กรอกอีสานนะครับแบบหั่น สองลูกนะฮะเราจะใส่ตอนที่อบก็อีกประมาณสี่ลูกนะครับมีไก่ย่างหรือใครจะใช้เป็นคอหมูย่างก็ได้นะครับผม ตูดไก่นะใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับหมูยออะไรเงี้ย ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็มีหอมแดงนะครับ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นนะครับสักประมาณ สามสี่ หัวนะครับข่าหั่นแว่นสักประมาณสามแว่นนะครับผม พริกกะเหรี่ยงนะครับ สี่ห้า เม็ดนะครับผมผักชีลาวนะครับขาดไม่ได้เลยเพิ่มความหอมนะครับผมให้กับเมนูอบวุ้นเส้นลาวนะครับแล้วก็ต้นหอมสักสองต้นนะครับหั่นท่อนแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับวันนี้เราใช้เป็นวุ้นเส้นสดตราต้นไทรนะครับอร่อยเหนียวนุ่มนะครับผมหรือว่าจะใช้วุ้นเส้นสดตราต้นแก้วก็ได้นะครับอร่อยเหนียวนุ่มเหมือนกันนะครับผมเราใช้สองร้อยกรัมนะครับสูตรนี้ โอเคเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะครับ นี่นะครับเราเริ่มจากนี่นะครับน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับอันนี้เราใช้แบบสำเร็จนะครับครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าห้าช้อนนะครับ น้ำปลาร้าเนี่ย แล้วแต่นะครับว่าใครใช้ของยี่ห้อไหนหรือว่าทำต้มเองนะครับความเค็มมันก็จะไม่เท่ากันฉะนั้นก่อนที่เราจะทำนะครับอบวุ้นเส้นลาวเราต้องปรุงน้ำตรงนี้ก่อนแล้วก็ชิมรสนะครับว่าไม่ให้เค็มเกินไปนะครับผม แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับ ประมาณปลายช้อนนะครับ สักเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะนะครับผม พริกป่นนะครับใครทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เพิ่มรสได้นะครับผม นี่นะครับแล้วก็ข้าวคั่วนะครับ ใส่สักครึ่งช้อนนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราจะใส่ ไปเลยนะครับใคร อยากให้มันมีกลิ่นหอมของตัว ไส้กรอกอีสานนะครับผมบี้บี้หน่อยนะครับ ให้เนื้อข้างในมันแตก ออกจากกันนะครับมันก็จะได้มีกลิ่นนะครับเวลาอบมันจะหอมนะ โอเคอันนี้น้ำปรุงเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับผม นี่นะครับขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับ ใช้หม้อธรรมดาก็ได้นะครับถ้าไม่มีหม้ออบนะครับแบบที่ร้านเนาะเราก็ใส่ น้ำลงไปนะครับผม เอาตัว ข่าหั่นแว่นนะครับผมหอมแดงนะครับแล้วก็ พริกกะเหรี่ยงนะครับลงไป นะเอาไว้ข้างล่างนะครับผม ตัว ตูดไก่นะครับใส่ลงไปก่อนสักอันหนึ่ง นะครับไส้กรอกอีสานแบบทอดแล้วนะครับผม พอน้ำเริ่ม เริ่มเดือดนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาวุ้นเส้นมาใส่นะครับ วุ้นเส้นสดนะครับสองร้อยกรัมนะครับผมใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้านะครับให้ดูดน้ำนะ นี่นะครับพอคลุกเคล้า น้ำดูดทั่วแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ ตัว ฝามาปิดนะครับ ช่วงนี้นะครับผม ปิดฝานะครับอบสักประมาณสองนาทีก่อนนะครับ นี่นะครับพออบได้ที่ปุ๊บก็ ใส่ต้นหอมนะครับแล้วก็ ผักชีลาวนะครับลงไป ตามด้วย นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับผม ก็วางเรียงให้สวยงามนะครับ ไก่ย่างไส้กรอกอีสานนะครับ แล้วก็อบอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เร่งไฟนะให้มันหอมนะครับให้ผักมันสลดก็พอนะครับผม นี่นะครับพอได้ที่ปุ๊บก็ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ นี่นะหน้าตา อบ วุ้นเส้นอีสานของเรานะครับผม หน้าตาน่ารับประทานกลิ่นหอมมากๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตชิมสักหน่อยนะครับผม กลิ่นหอมเตะจมูกมากนะครับ อืม ดีงาม ถ้าใครชอบแบบอบแบบคลุกคลิกนะครับ มีน้ำเยอะหน่อยก็สามารถปรุงน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกอีกสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับผมเวลาอบเนี่ยจะไม่แห้งเกินไปนะ แต่ถ้าใครชอบแบบประมาณนี้กำลังดีนะครับผม โอเคสำหรับเมนูวันนี้นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับวุ้นเส้นนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ ที่วิลล่าแมคโคร แล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านคุณนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปทานอบวุ้นเส้นลาวก่อนนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ